อิ๋งยูทูปสวัสดีค่ะเมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมตลาดห้วยเดือ โอ้เขตหนองบัวลำภู โอ้เรามาจากอุดร ค่ะเรามาจากอุดรมาเที่ยวตลาดห้วยเดือโอ้ก็ไม่อยากกินกล้วยปิ้งแท้เนี่ย เออ นะคะ ดูโลละ30มหากระแตค่ะเมื่อนี้มานี่ ค่ะเมื่อนี้เข้ามาเที่ยวตลาดห้วยเดือค่ะ โอ้ มี น้องวัว กิโลละ300ป๊าด อันนี้ค่ะเมื่อนี้เข้ามาเยี่ยมชมตลาดห้วยเดือของขายเยอะเยอะของขาย โอ้มีฮอด เขียด กระปู มีฮอดกระปู มีฮอดอึ่งน้อย <laughs> มาหากระแตบ่รู้ว่ามีอยู่บ่ค่ะ
กระแตสนคือแต่
กระแต ตายตายตายอยู่แถวใดค่ะ เอาบ่ อยู่น้ำหนู เอาคือบ่ออกมาขายโอ้นี่ได้เพิ่นขายสัตว์ป่าฮะ โอเต
โอ้ค่ะพึ่งน้องสินะ
โอเต มันสิเป็นอัน โอ้ผึ้งอันนั้นนิ่มบ่
อันนี้
นิ่มบ่คะ
ค่ะแม่
กระปูขายจังใดค่ะ กระปูเริ่มออก
ค่ะ
โอ้ป้านี่กระปูแค่นี้ถุงละ100ป้า ถึงประมาณถุงละ นี่นะ โอ้พี่นางน้ำตาลนี่คือเป็นตาแซ่บแท้
น้ำอ้อย
โอ้น้ำอ้อย
แม่ไม่เป็นน้ำตาล
เต้น้ำอ้อยเต้น้ำอ้อย
30จ้า
30
บ่ได้ตีแม่20เนาะ เครื่องกิโลแม่แม่เพราะว่ายังจะเหลือก็ไม่หลายจังเลย ขายได้เป็นหยังซื้อ กิน
ฮะ
ที่นางคือยาก
เนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
คุณแม่เอา
พี่นาง
ขายมีสี่โตจ้า
เต้ขาย
120จ้า
ตัวละ120อ๋อเอาปะ
เอา
เออเออเอาอยู่ค่ะ ไอพี่นางใจายให้
สิลดให้อยู่
ค่ะค่ะพี่นางใจเขานำ
อันไหน
อันนี้เนี่ยเขาก็เอาอันนึง เออเอองัวหน่อยงัวใหญ่
จ้ายังว่า
เอาอันผู้ใดถนัด
เอานี่ล่ะ
เอางัวน้อยเนาะ ปองเนาะ
แซ่บพวกหัวใหญ่
เออเออเอางัวหน่อยก็ได้
บ้านเฮานะ
ค่ะ เอา3 กิโลบ่3 กิโลบ่
เดียวกันหรือว่า
สองเอาคันเท่าเอา2 กิโลเซ็ต เอา2 กิโล
แค่ถุงเดียวกัน
ได้เนาะทุ่งเดียวกันก็ได้เนาะ จ้ะ
โทรศัพท์เนี่ย
เออ
รับไปแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่นสั่งลองเบิ่งกัน
แม่เอาเท่าไหร่
2 กิโล
2 กิโลก่อนเนาะจะเดียว
จ้ะ ค่ะค่ะ งัวน้อยแม่นบ่ค่อยแซ่บกว่า
จ้า แม่นงัวน้อยแซ่บกว่า
เต้ บ่ ซื้อผักอีกเต้
อันนี้
ฮะ
โล8 ขีดแล้วแม่เหลือ2 ขีด
โล8 ขีด คือส่งมีแต่บักไข่ไข่นั่นคือส่งน้อยเต้
ไข่สามันได้นี่แม่
เต้ คือบ่เอาไข่คือเอาแต่พวงมันให้แท้
ไข่สามัน
เออ เออ คือเอาแต่ใส่อันนั้นให้แท้ซั้นนะ
อะไรนะ ผ้าอ้อม
เต้ เออคือเอาแต่ผ้าอ้อมให้แท้ซั้นดอกว่า
ผ้าอ้อมไข่สา อันดูดึงไส้ให้มึงนึงนี่มันเป็นไข่สา
อืม จ้าไข่สาน่ะนะ
มึงนึงผ้าอ้อมมัน
ไอ้เราก็สิบ่ใส่ผักอีกบ่เดี๋ยวเด้อ
ใส่
เพราะว่ามัน600 600
จาก600 619 บาท 620 บาทแต่ว่าเอา
เดี๋ยวถ้าท่านนั้น 900แม่นบ่ถ้าสมมุติว่านั้น900เราซื้ออันนั้นไปแล้วมันคิดงบ1,500นะ
600 ใส่น้ำแข็งป่ะแม่
เราก็ซื้อกระแตไปแล้วเด้500นะมันสิซื้อผักอีกนะก็เลย
เอาตัวเป็นซื้อผักที่หนังปืนอีกโลนึง
เออ ก็บอกถ้าซั้นก็บอกอันคันเอาซั้นเอาอีกโลหนึ่ง
เอาสั่งอีกโลนึงล่ะสั่งคนละถุง
เอาอีกโลหนึ่งซั้นนะจากคนละถุงค่ะอีกโลหนึ่งเออ อืม
เอามาไข่สาให้ผม
จ้าไข่สาแม่
อา ค่ะ โอ้ มื้อนี้ไอ้ช่วงนี้ฝนตก
ขึ้นให้เพิ่นเนี่ยละเก็บพื้นให้ล่างเนี่ย
ฝนตก
เอาดอกแล้วที่ล่างดู
ค่ะ ฝนตกของป่าหลาย
มันตัวอึ้งออกยังครับ
ค่ะ พวกมาแต่จากอุดรพู้นเดะนี่บ่ได้อยู่ใกล้ๆแถวนี้เดะตั้งใจมาซื้อ
มันโทษมาวางไหนล่ะ
แนวกินใส่จังหันเดะนี่ <laughs> ตั้งใจมาซื้อแนวกินใส่จังหันเด้ค่ะ
เออ
อืม
เพียงเงินเพียงเงินเอาสุดที่แถม
บัดนี้เอาใส่อึ่งให้แม่อีกครึ่งโลนี่สิซื้อไปกินแลง <laughs> คือลูกกิน
บ่
330เอาน้ำ 300
เออ
เป็น 450 บาท
อย่างไหม
ฝนตกฝนตกอึ่งอ่าง อึ่งอ่างอึ่งอ่างขายโลเท่าใดนี่คะพ่อ โลละ300โอ้โฮ เขาเอิ้นอึ่งหยังนี่พ่อ อึ่งเผา โอ้อึ่งเผาหากินยากเด้อค่ะ อันนี้โซน โอ้แถวตลาดห้วยเดื่อมีแต่ของแบบ บ้านๆนี่เดะอ้าวดอกกระเจียวออกแล้วติแม่
จ้า
เอออันนี้ก็ตอโอ๊ยสิฟ้าวไปปลูกก่อนนะคันซั้นน่ะ
อึ่งค่ะ
มีต้นมันอยู่จักหน่อยเอาอันนี้อึ่งหยังนี่แม่อึ่งหยังนี่
อึ่ง
อึ่งจ้ะมีอึ่งอย่างอึ่งเผาแต่มีอึ่งเผา
อึ่งยาง อันนี้อึ่งยางอันนี้อึ่งไทย
โอ้
สมองเมา
ข้าวก็ใครแหน่นี่เป็นอึ่งยาง
โอ้ เด้ <laughs> โอ้โฮฝนตก เขียด
เนาะ คนโตมันไม่เขียน
ฝนตกมีเขียดมีอึ่งคือคักแท้ทางนี้แหมคือมีอึ่งหลายแท้
ถุงละ80 บาทจ้า
อืม โอ
แล้วก็มีวัก
้ โทษอันนี้โล อึ่ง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  โอ้เสียงอึ่งห้อง
ไปพร้อมกันมีแล้ว
อึ่งห้องอึ่งห้องอึ่งห้อง อันนี้ข้าวปู ตลาดห้วยเดือเขตหนองบัวลำภูแม่นปะคะกินบ้านมีอยู่ค่ะ มันเบอรี่
เมื่อวานนี่เพิ่นก็มาขอถ่ายรูปลง
มันเบอรี่ เจ
เอ้ยหมากอีหยังนี่ว่าซั่นหมากลูกพ่อหมากม่อนไข่อีสานเอื้อน
<laughs> เลยค่ะนะ
ขอถ่ายรูปนะยายเอ้ยถ่ายรูป
โอ้ คุณนะคุณยายค่ะ คุณยายมานั่งตลาดนะคะ
จ้า
ค่ะคุณยาย ดีก็อยู่บ้านแม่นบ่ค่ะคุณยาย
จ้าอยู่บ้านมันบ่มีแนวเฮ็ดแหมจ้ะ ไปเฮ็ดเวียกก็บ่ได้คือเด็กน้อยเด้
เออ นาน เออดีเนาะค่ะ
จ้า
เจ้าของอันแด้ของลูกหลานแดนบ่ค่ะ
จ้า
ก็มานั่งขายมีความสุขได้แหละเนาะยายเนาะ
จ้าจ้าผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าก็ลืมมื้อลืมเว้นไป
ม่วน เออเพลิดเพลินเนาะดีก็จับเจ้าอยู่บ้านของสวนน้องเด้อผักหวานน้องเด้อ
จ้า
ผักหวานมันเบอรี่มันเบอรี่อันนี้ก็ลูกท้อม่อนไข่
ม่วนไข่
อืม ใหญ่ งามแซ่บ แต่พันธุ์นี่ได้เพิ่นว่ามันแซ่บเนี่ยพันธุ์นี่
จ้า
พันธุ์แหลมๆจะรอด มีสีจานบ่
จ้า เอาไหมเอาหมดไหม70 บาท
เออ70 บาทนั่นละ
เออเอา เอาค่ะเอา เผื่อมันยุบก็เยอะอยู่เหมือนกันของเรา ดอก
ใจฉันจะได้
แล้วซื้อน้องงัว3 กิโลแล้วเราก็ ซื้อดอกบักอื้อ แล้วก็ซื้อบักบวบค่ะไปใส่ มาไกลค่ะมาไกลค่ะ
อ้าวบ่แถมจานให้ <laughs> บ่แถมจานให้ที่
มาไกลค่ะมาไกล เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยค่ะนะคะ ไป เราไปเดินไปพูดนะคุณแม่เทียนหิวอีพุ่มอีพ่วงไปแล้วค่ะ ได้เดินตามคุณแม่เทียนไปก่อนค่ะ ยังขนาด มาฟังพี่คนละโซนค่ะเพิ่นว่าตลาดประชารัฐค่ะทั้งคุณก็ย้ายตลาดใหญ่ ค่ะมา ช่วงนี้อีกค่ะนี่ ของกินเยอะค่ะ ของกินเยอะของกินเยอะนะคะของกินเยอะมากๆค่ะ มาแวะชมได้นะคะตลาดประชารัฐห้วยเดือ จังหวัดหนองบัวลำภูใช่ไหมคะ จังหวัดหนองบัวลำภูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แปลกๆนะเนี่ย
โอ้อันนี้ก็ของป่าอันนี้ด้วงอะไรด้วงมะพร้าวโอ้
แล้วก็ดู ดูอึ่งด้วย ลูกมะพร้าว
ด้วงมะพร้าวใครชอบกิน ผู้ใดอยากกินของป่ามาเด้อค่ะเด้อมาตลาดห้วยเดือ
นั่น ดูอึ่ง ถ่ายหรือยัง
จ้าอยู่ลอกหกจ้ารวบมะพร้าวจ้า
มันมาอยู่ล็อกหกเต้หาได้มาได้เลยพุ่นน่ะอึ่ง
อึ่งก็มีอึ่งอย่างอึ่งไข่ก็มี
อึ่งก็มีอึ่งโอ้อึ่งอย่างอึ่งไทยค่ะ อันหัวกบก็มีค่ะของกินมากมายค่ะ เชิญแวะมาได้นะคะค่ะมื้อนี้พามาเยี่ยมชมแค่นี้ก่อนนะจ้า อิงกับคุณแม่เถียนกะ ไปไหนไปด้วยกันตลอดค่ะเดี๋ยวจะลาท่านผู้ชมไปก่อนพาเยี่ยมชมเนาะ
เย็นถุงปลาแห้ง
ซื้อของได้หลายแล้วเดี๋ยวเข้าสิตามหารถเดี๋ยวสิกลับเด้อค่ะค่ะผู้ใดกะมา เที่ยวได้เด้อค่ะคนเยอะๆค่ะของกินก็เยอะๆค่ะ ของป่าช่วงนี้ของป่าหลายค่ะ มาผ่านมากับมาแวะรถเด้อจ้า ว่าตลาดประชารัฐว่าหั่นค่ะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมกลับบ้านก่อนค่ะให้ตามหารถก่อนค่ะ คุณนะคุณแม่เทียนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันว่าเฮาได้อีหยังแด่เนาะจ้าวัด นี่ เอ้าพี่หน้าบักบวบเอาโอ้บักบวบท่านเอาไป นี่อันนี้ไปไว้วัดค่ะไปไว้วัดเดี๋ยวให้โชเฟอร์ เอาไป วัดเดี๋ยวจะไป ต้มไปตุ้นใส่ตะไคร้ค่ะใบมะกรูดไว้ เราซื้อปลาร้าตำส้มตำมา จากหอยเดือค่ะโลละ160ไปหั่นเพิ่นว่า มันแซ่บว่าหั่น มื้อนี้ บ่ได้น้องงัว
150
อ๋อ150
2 โลกับ300
2 โลกับ300โลละ150ค่ะ ก็ได้น้ำผึ้ง น้องงัว ระมุดค่ะค่ะมาฮอดบ้านแล้วค่ะ แลงเฮาสิออมน้องงัวกันกินเนาะค่ะเนาะ ได้น้ำผึ้งได้น้องวัว ได้กระแต ได้กระแต ค่ะ ได้หลายอย่างค่ะมื้อนี้ค่ะ ค่ะได้ของเยอะเต็มโต๊ะเลยค่ะน้องงัว น้องบัว อันนี้เฮาสิออมกินแลงส่วนหนึ่งเฮาออกก็เอาไปวัดค่ะ นี่ขนุนค่ะ บวบ อันพวกนี้เก็บค่ะดอกฟักทองระมุดค่ะ เมี่ยงคำค่ะโอ้ซื้อแวะซื้อกิลเซอรีนทำสบู่ด้วย แชมพูด้วยค่ะ ได้ของเยอะเลยค่ะค่ะฮอดบ้านแล้วจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงอีกด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมช่องอิง YouTube นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
ลืมไทยแล้วพอแล้ว
เหลือจาก เทิงศาลาหม้อบักใหญ่หนึ่งเต็มทาง